กอง มือกอง ไหน กองยิ้มหน่อยมือกอง สาธุครับ โอเคไปเลย
อย่าลืมกดติดตามน้ำกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรมือกอง มาเต้นนะแสดงงานประจำปีนะโรงเรียนศิรินุสรณ์นะครับวันนี้เป็นเต้นเพลงอะไรเอ่ย หนอนผีเสื้อใช่ไหมอย่าอายสิอายอะไรแต่งตัวหล่อขนาดนี้ไหนไหนดูความหล่อหน่อย มือกองออกมาเร็ว <laughs> ป่าเดี๋ยวขอส่งตัวมือกองก่อนนะครับผมตอนนี้ใกล้ขึ้นแสดงแล้วเนี่ย ไปเลยลุยเลย โอ้โหอาหารเยอะแยะเลยสาธุครับก่อนสาธุสาธุ โอ้โห <coughs> ครับ โอ้โหเยอะเลย โอ้โห ไปสิป่ะ ไปส่งตัวก่อนป่ะมือกองต้องเตรียมตัวก่อนละ ห้องเซเลอร์มูนครับ
ละมูลค่ะ
บายบาย ตัวกันแล้ว บรรยากาศในงานนะครับ โอ้โห คนแน่นเลย นี่กำลังรอ น้องมือกลองทำการแสดงเดี๋ยวเรามาเดินดู โรงเรียนคร่าวๆกันนะครับผม ก็จะมีโอ้ยินดีอนุบาล3มีรับบัณฑิตนะ โอ้อนุบาล2มนต์รักบัณฑิตน้อยจบแล้วจ้าเนี่ย รอเลย มาหาซื้อลูกโป่งให้มือกลองนะครับ อย่างร้อนเลย ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว อ่ะ กลับเข้าไปโรงเรียนกันต่อครับเย้ กว่าจะได้ที่นั่ง
ค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนในห้อง
โอ้โห รอไปก่อนนะมือกลอง
นะคะในห้องเคโลนะคะนักเรียนชั้น
ตอนนี้กำลังห้องเคโลนะฮะในอีกประมาณอีก2 ห้อง
อนุบาลหนึ่งในห้องเคโลนะคะก็กำลังเตรียมนะคะจัดแถวกันอยู่นะคะซึ่งเด็กๆจะมากันในเพลงกลับมาทำไมชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะห้องเซเลอร์มูนค่ะชื่อชุดการแสดงนะคะหนอนผีเสื้อนั่นเองค่ะเป็นเพลงเด็กนะคะซึ่งการแสดงชุดนี้ค่ะฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูณัฐมาและคุณครูพัชราพรค่ะ
<coughs> มาแล้ว เข้าดีครับ
ซึ่งเพลงหนอนผีเสื้อนะคะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับวัฏจักรนะคะของธรรมชาติของตัวหนอนนะคะที่เปลี่ยนจากหนอนนะคะเป็นดักแด้จากดักแด้เป็นผีเสื้อและเมื่อเป็นผีเสื้อนะคะก็โบยบินไปสู่ท้องฟ้าที่สดใสค่ะ และเมื่อพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมตัวสักครู่นะคะก่อนที่จะรับชมการแสดงนะคะขอเวลาสักครู่นึงนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนในห้องเซเลอร์มูนนะคะก็กำลังจัดแถวอยู่ค่ะนะคะชุดการแสดงในวันนี้มาในเพลงหนอนผีเสื้อนะคะมีปีกพร้อมจะบินกันเลยทีเดียวนะคะเข้ากับทีมเพลงมากๆเลยนะคะตอนนี้ว้าวนักแสดงค่อนข้างมากนะคะเดี๋ยวรอน้องๆในห้องเซเลอร์มูนจัดแถวกันสักพักหนึ่งก่อนนะคะ
มาแล้ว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 
เดี๋ยวรอห้องเซเลอร์มูนจัดแถวกันก่อน เด็กๆห้องเซเลอร์มูน เตรียมตัว เตรียมตัวเดี๋ยวตอนนี้ขอจัดแถวก่อนนะคะ เด็กๆห้องเซเลอร์มูน Are you ready? Yes ไม่มีเสียงตอบรับเลยอ่ะ ห้องเซเลอร์มูนทำความเคารพ เมื่อพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนักเรียนในห้องเซเลอร์มูนในชุดหนอนผีเสื้อค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับห้องเซเลอร์มูนนะคะในชุดหนอนผีเสื้อกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆค่อยๆทยอยมาด้านหน้าเวทีเลยลูกเพื่อรับของรางวัลนะคะที่ระลึกจากท่านผู้ปกครองนะคะ เด็กๆทยอยมาด้านหน้าลูก ว้าว เพียบเลย
กอง
การแสดงของนักเรียนนะคะนักเรียนเก่งน่ารักมากๆเลยนะคะซึ่งการแสดงนะคะนักเรียนเก่งขนาดนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะรู้สึกว่าอยู่ระหว่างรอการแสดงชุดต่อไปนะคะทางโรงเรียนของเรานะคะมีร้านอาหารจัดจำหน่ายหลากรายการเลยนะคะ
แล้วเชิญกับลูกไปต่อนะคะ เมื่อตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะไป
กองยิ้มหน่อยกอง
นะคะแล้วเดี๋ยวให้ผู้ปกครองไปเก็บภาพที่ระลึกต่อด้านล่างนะคะทางโรงเรียนเนี่ยมีซุ้มนะคะสวยๆที่จะให้ผู้ปกครองได้ถ่ายรูปร่วมกับบุตรหลานนะคะเด็กๆเซเลอร์มูนทยอยลงจากเวทีได้เลยลูก ค่ะตอนนี้นะคะครูวาก็เริ่มจะรู้สึกหิวแล้วเหมือนกันนะคะอยากจะไปหาอะไรทานบ้างแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังต้องทำหน้าที่ในการเป็นพิธีกรอยู่นะคะสำหรับการแสดงชุดต่อไปค่ะจะเป็นการแสดงนะคะของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 2 ค่ะ ห้องมัธยมนะคะ ในชื่อชุด Barbie Girl ค่ะ เป็นเพลงของคุณครูภาลินีนะคะ แล้วก็คุณครูนันทิยาค่ะ
มารับเด็กก่อน นี่ป้าถือให้ป้าถือให้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่ปีกด้วย ติดคอเปล่า อ๋อมันติดอันนี้มันติดอันนี้เดี๋ยวก่อน มา ไป ฮะอันนี้เหรอ <laughs> กอง มือกอง ไหนยิ้มไหนโอ้โห <laughs> ไปถ่ายรูปหน่อยเร็วป่ะ เร็ว ป่ะ ป่ะ เร็ว ถือดีๆนะระวังปิวนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับห้องมัธยมนะคะใน
อ่ะยิ้มสวยๆหน่อยเร็ว
อย่าบังหน้าด้วยลูก
<laughs> เออนั่ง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  นั่งเลยนั่งเลยเอาวางได้ไหมเนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ย เร็วเร็วนั่งก่อนมือกองนั่งนั่งเร็ว กอง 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 มองกล้องสิ1 2 3อนุบาล2นี่เราอนุบาล1พอแล้วเหรอ <laughs> มือกองกับอุ๋งอิงหน่อยเร็ว เร็วมือกองกับอุ๋งอิงหน่อยเร็ว เร็วไปเร็วถ่ายอุ๋งอิงเร็ว เอามองกล้องหน่อย โอ้โห เดี๋ยวมือกองมานี่ก่อนมาเร็ว มาเร็วมาบอกลาเพื่อนๆก่อน bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วไหน bye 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 ไหนเป็นหนอนผีเสื้อหมดหนอนหมดแล้วเหรอ หนอนถอดปีกแล้วเหรอ <laughs> ไหน bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วมา มาฝากอะไรนะอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ
ครับ อะไรถืออะไรอยู่โอ้สไปเดอร์แมน
ประชาสัมพันธ์ค่ะ เรียนผู้ปกครองที่เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน2 ขไข่นหนู 3312 กรุณาไปที่รถของท่านในเวลานี้ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามน้องมือกองด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
เรียนผู้ปกครองที่เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน2ขไข่นหนู 3312กรุณาไปที่รถของท่านในเวลานี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
กด Subscribe น้องมือกองด้วยนะบ๊ายบาย
อย่าหน้าคว่ำลงมาดิอย่าหน้า หลังมันจะตกใช่ไหม เอาสีอะไรอะปาก
ป้า
อุ้ย ปากสี
เรื่องเอาสีชมพูอ่อน
โอเค ชมพูอ่อนๆใช่ไหม แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
โอเค
ปากสีอะไรนะ
ชมพูอ่อน
ชมพูอ่อนเหรอ
เดี๋ยวมันจะสวยไหม
จะสวยกันไปนะ
อ่ะอยู่เฉยๆอย่าต้องเลียปากหลับตาหุบปาก ยันหน้า ยันหน้า แม่รู้จักเม้มปาก หลับตาดิ
ไปเลยนะครับ สนามหมู่บ้านโอ้โหคนมาเต็มเลยเหรอ
อย่ากอง
เดินเลย
ไปจับผมก่อน